Trap Member ของเราในเดือนนี้ขอขอบคุณคุณ Resident Evil คุณสายสินิพา คุณสายฟรี V8 คุณโอป้า และคุณนภัสที่สนับสนุนในเดือนนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ VFT by TRAP Channel ครับ ในคลิป Vanguard Zero กลับมากันอีกแล้ว อย่างที่เราบอกครับขออภัยด้วยนะ ถ้าสมมติว่าตัวการจัด deck มันมาช้า เนื่องจากว่าสัปดาห์ที่แล้วโตะงานยุ่งมากๆครับ แล้วก็ต้องยอมรับว่าตู้รอบไอ้ลามี่ลามบูลินเนี่ย ตัวโตะไม่ชำนาญ2ใน3 clan นี้เลย ก็คือเอาจริงๆว่า เป็นคนที่ในชุดนี้เป็นคนที่เล่นแค่ Granblue นั่นแหละ แต่ว่าที่เหลืออะตอมจัดการให้แล้ว แต่ต้องบอกก่อนนะ ในคลิปชุดนี้จริงๆมันจะมีทั้งหมด4 clan ก็คือ Granblue เพลมูนแล้วก็เมอร์บิลสุดท้ายก็จะเป็น Oracle ซึ่ง มันจะมีแค่ Granblue กับ Oracle นะครับที่จะมีการบรรยายว่า บรรยายแบบคร่าวๆด้วยนะ แล้วก็ไม่ทุกสายด้วยว่าวิธีการเล่นเป็นยังไงหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งสายที่เหลืออาจจะไม่ได้มีการบรรยายนะครับ อาจจะเป็นแบบของที่หามาใส่หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งจะมีแค่นั้น เพราะต้องบอกก่อนว่าบางสายเราก็ไม่ได้เล่นจนครบนะครับ แล้วก็ตอนนี้ in detail มันค่อนข้างเยอะ ถ้าแบบพูดถึงวิธีการเล่นจริงๆอ่ะคงจะลำบากน่าดู เราขอแบบ scope ไปตรงที่แบบมันจำเป็นในการเล่นมากๆนะครับ โอเคอ่ะวันนี้ครับเป็นอันนึงที่น้องๆเขาขอมาแล้ว เราจริงๆเราลง battle ไปแล้วด้วย แต่ว่า deck มันยังไม่ full นะครับผมนั่นก็คือ Granblue ครับสายของไนโรสนะครับ หรือ เรียกฮอลโลก็ได้นะครับ ต้องบอกก่อนว่า <coughs> Granblue เนี่ยในสาย Hollow เนี่ย มันผิดจากการ์ดจริงค่อนข้างมากครับ เอาจริงๆว่าผิดแบบ มโหฬารตะการตาเลยถามว่าเฮ้ยอ่ะกดผิดขึ้นอันนี้กดอันนั้นขึ้นอันนี้โอเคเดี๋ยวสักครู่ อ่ะถามว่าเฮ้ยทำไมถึงแบบเป็นอย่างนั้นนะครับ ก็คือว่า ตัวของ Granblue เนี่ย มัน มีของเล่นน่ะที่ มันเขาเรียกว่าไงเดี๋ยวมันมีของเล่นที่ mechanic ของตัวเกมอ่ะมันทำให้ไม่เหมือนกัน คือเดี๋ยวเราจะอธิบายหมดแล้วเราขอพูดถึงเรื่องนั้นนิดนึงแล้วกันนะครับ ตัวเริ่มขอใส่ตัวเดิมครับ แล้วก็เกรด1 PG 4ทิ้งไต้3 3เท่านั้นนะ เราใส่น้อยลงมาหน่อย แล้วก็จะมีโกตตี้ตัวนี้1ครับเผื่อมันถูก retire เอามาหงาย dam ได้นะครับ แล้วก็เวลาจะใช้ตัวผีที่เป็นเกรดตัว stride เนี่ยก็ยังชุบมันได้ แล้วก็ตัวของ ตัวค่านะครับ เวลา boost เสร็จ boost ตี van เสร็จค่าตัวที่มัน boost ให้ แล้วก็ชุบออกมานะครับเนโกโบนะครับ3แล้วก็อีกตัวหนึ่งครับ ตัวนี้ค่อนข้างเก่งเลยกับไอ้นี่นะครับ แฟตเทิลเชดนะครับ ตัวเนี้ยคือถามว่าทำไมตัวนี้เก่ง อยากให้ดูที่เทคล่าง เทค Hollow น้องๆเข้าใจอยู่แล้วแหละ เวลาถูกชุบหรือลงจากมือก็ตามมันสามารถประกาศให้ unit นั้น Hollow และตายได้ มันบอกว่ามีเทคอีกอันนึงก็คือ gen break 1นะครับในช่อง rear guard เมื่อ unit ถูก retire ด้วยความสามารถของ Hollow Effect เนี่ย ถ้า Vanguard เราติดชื่อในโรส soul blast 1เอาการ์ดใบนี้กลับเข้าใต้ deck เรา แล้วก็ชุบการ์ดใบอื่นที่ไม่ใช่เกรด1จากใน drop zone น่ะลงมา ถามว่าทำไมถึงเก่ง เกมมันวัดกันที่ตัว intercept เราเคยพูดไปว่า skill Hollow อ่ะมันมีปัญหาตรงที่ว่าพอเราถ้าเราจะ Hollow โดยแบบไม่คิดอ่ะ แถวหน้าเรามันจะไม่มีตัว intercept เว้ยแล้วมันจะหายไป ซึ่งไอตัวเนี้ย มันสามารถเรียกเกรดอื่นที่ไม่ใช่เกรดหนึ่งได้ ถ้าในหลุมเรามีเกรด2อ่ะ หรือว่าเราให้พวกนั้นอ่ะตายไปก่อน เราให้พวกนั้นอยู่ในหลุมไปก่อนอย่างเงี้ย แล้วเอาตัวเนี้ยใช้ skill เป็นตัวสุดท้ายอ่ะ เราก็ไปดึงพวกนั้นอ่ะกลับมาแล้วก็วางเฉยๆเป็นตัว sep ได้ ตัวนี้เลยเก่งและมันเติมกองได้ครับ ถึงถูกโม่ออกไปแต่มันก็ยังเติมกองได้ จริงๆเนี่ย <coughs> แอตโตลองคำนวณแล้วแหละว่าถ้าจะไม่ใส่ตัวนี้เลยยังได้เลย หรือว่าจะไปลดเนโกโบยังได้ ตัวเนี้ย3ตัวยังได้เลยนะครับ เป็นตัวหนึ่งที่แบบ บอกเลยว่าแอบเก่งมากๆ อ่ะมาดูที่เกรด2ครับ เกรด2ก็จะไม่ทิ้งห่างจากชุดที่เราเท่าไหร่ ก็จะมีรับ boost ครับ รับ boost เราใส่แค่2เนโกเลซี่3ปืนใหญ่2แล้วก็ตัวตี16นะครับ2ตัว ทีนี้จะมีตัวใหม่ตัวหนึ่ง ตัวนี้นะครับตระกูลเฉดเหมือนกันแหละนะครับ เทคคล้ายๆตัวเมื่อกี้ มี text Hollow เหมือนกัน แล้วก็มีเทคเหมือนเดิมก็คือ ถ้า Vanguard เราติดชื่อ Nightrose แล้วมันตายด้วยความสามารถของ Hollow เอามันกลับเข้าใต้กองครับ แล้วก็หงาย dam 1นะครับ ซึ่งเทคนี้เอากลับเข้าใต้กองได้หงาย dam ค่อนข้าง work เลย แต่จริงๆมีอันนึงที่แอตโตออกมา combo ก็คือเทคล่างนะครับในช่อง rear guard เมื่ออยู่โจมตีถ้า Vanguard ติดชื่อ Nightrose เนี่ยแล้วตัวมันอยู่ในสถานะ Hollow เนี่ยมันตีขึ้น 11 ได้ ก็คือเอาง่ายๆครับ ถ้าสมมติมันลงมามันตี Hollow ปุ๊บ มันก็ตีไปเลยก็ได้นะครับ ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร ก็เอามาตี 11 อ่ะเลยจริงๆ 2 ตัวเนี้ยคุณค่าเท่ากันในการตี 11 ที่เหลือมันจะเป็นตัวที่แบบตี 9,000เหลือตัวเนี้ยมันใช้ skill เยอะไปนิดนึง แล้วก็มาที่เกรด3ครับ เกรด3ก็จะมี Nightrose ตัวใหม่ ซึ่งตัว Nightrose ตัวใหม่ไปอยู่ rear ได้นะ ไม่จำเป็นต้องอยู่ van แล้วก็เหมือนเดิม มี text เหมือนกันในช่อง van ช่อง rear นะครับ gen break 2 once per turn เมื่อ rear guard ใบอื่นของเราตก drop zone นะครับด้วยความสามารถ ตก drop zone นะครับถ้าใน drop zone เรามีการ์ดเกรด1 soul blast 1 call การ์ดเกรด1จากใน drop zone เนี่ยลงช่อง rear guard ในคอลัมน์เดียวกับมัน มันก็ทำอย่างนี้ได้นะครับ ไป call ตัวนั้นกลับมาก็ได้เฉดเกรด1แล้วก็ลงมาปุ๊บเราประกาศ Hollow คืออยากให้เข้าใจอย่างนี้นะ ในช่วง end phase ที่มันมี skill ประกาศ Hollow อ่ะ ถ้าสมมุติเราชุบตอนนั้นขึ้นมาแล้วเราประกาศ Hollow ใหม่ มันตายใหม่ มันเทคมันจะวนได้นะครับ คือมันยังอยู่ในช่วง end phase อยู่อย่างนั้นนะต้องอธิบายอย่างนี้แล้วกันนะครับนะแล้วแต่ตัวนี้จริงๆบอกก่อนว่าเขาไม่ได้เอามาใช้ฐานนะครับ หลักๆเขามายืน rear เพราะว่ามันบอกเลยเมื่อ rear guard ใบอื่นของเราตก drop zone นะครับ ถ้าใน drop zone เรามีการ์ดเกรด1 soul blast 1และให้ call เกรด1ก็คือเวลาโดนตกเนี่ยตกตอนไหนก็ได้ ไม่จำเป็นต้องตกใน end phase ก็ได้ คือถ้าเราทำตกตอนไหนก็ตอน มันก็ทำ skill นี้ขึ้นมาได้นะครับ แล้วก็ชุบขึ้นมาได้เช่นกัน ก็โอเคอ่ะเป็น skill ที่ค่อนข้างจะ perfect ในระดับหนึ่งเลย แล้วก็เป็นฐาน 2 ของมันด้วย แต่ว่าตัวของ Granblue เองจะยืนฐาน 1 เป็นหลักนะ ซึ่งเราก็ต้องใส่ฐาน 2 4 ฐาน 1 4 คีฐานใบเดียวครับ แล้วก็ฮิว4สำหรับในส่วนของ trigger เนี่ย แล้วแต่ความชอบแล้วกันไม่ขอชี้นำลองไปเล่นแล้วก็ปรับกันเอาเอง คือบางคนอ่ะ คือบางคนอาจจะชอบมีคีบางคนอาจจะชอบแบบ เป็นจั่วหมดอะไรอย่างเงี้ย ก็ลองไปปรับดูเอง และทีนี้ stride ต้องบอกว่า stride เราใส่ไปส่วนของ part ที่เรียกได้ว่าค่อนข้างจะย่อมเยาแต่ถ้ามันไม่ย่อมเยามันก็คือจะหนักข้อพอสมควรนะครับ 2ตัวที่ปรับออกได้ ซีบีดเมสอาร์โมนิกเมสยาอันนี้ถ้าไม่ชอบก็เอาออกได้อันนี้คือ2ตัวที่เอาออกได้มันเป็น free slot นะครับเราใส่ให้ดูว่าถ้าจะจัดประมาณนี้2ตัวนี้ก็ใส่ก็ได้ผีไอ้อ้วน1นะครับเอาลงมาโม่แต่จริงๆอ่ะหลังๆอโตะก็ไม่ค่อยได้ใช้นะแต่ถ้าสมมุติเราต้องการจะเลือก unit ที่เราต้องใช้เลยเลือกผีอ้วนเป็นทางออกที่ดีกว่าเพราะมันได้เลือกตัวที่จะโม่เลยนะครับแล้วก็ตัวตีฮิตชุบอันนี้ติดไว้นะครับใช้ได้ไม่มีปัญหาแล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งใบนี้ใส่ใบเดียวได้จะเป็นตัวใหม่ของชุดนี้นะครับ Jumble Dragon นะครับตัวนี้ Jumble เนี่ยมันมีความสามารถอันหนึ่งคือถ้าใครชอบแบบไม่ได้คิดอะไรเหมือนผีอ้วนผีอ้วนมันโม่3ใช่ป่ะไอตัวนี้มันลงมาปุ๊บมันโม่4เลยพอมันโม่4ปุ๊บมันเอาจากการ์ดจาก top deck ลงไปไอผีอ้วนน่ะมันเลือกได้แต่ที่มันเลือกไม่ได้แต่มันเอาลงมาได้4ใบนะครับพอลงมา4ใบเสร็จปุ๊บ unit นี้จะบวก 5,000 นะครับตามจำนวนการ์ดที่ไม่ใช่ trigger ที่อยู่ใน drop zone ถ้ามี2ใบหรือมากกว่าที่เป็น trigger ให้ ที่เข้าสู่ drop zone ให้ call การ์ด จาก drop zone ลงมาได้ก็คือมันก็ได้ผลดีทั้งคู่แหละจริงๆถ้าไอตัวเนี้ยมันจะมีอันนึงที่ใส่แล้วค่อนข้างคุ้มก็คือหลุมเราไม่ค่อยมีเลยอ่ะตัวเนี้ยแบบมือเราห่วยแตกมากๆอ่ะตัวนี้ช่วยได้เยอะอยู่พอสมควรเพราะว่าบางทีเราโม่อย่างอื่นลงมาสำคัญสำคัญก็ได้นะครับทีนี้มันจะมี Nightrose ตัวเก่า2นะครับแล้วก็ ตัวของไอ้นี่ตัวใหม่ในชุดนี้จริงๆอโตะก็ยังไม่ค่อยได้ใช้เหมือนกันแหละเนโก ซอนเจอร์เหรอเนโกซองเจอร์นะครับตัวนี้อันเนี้ย มันมีความสามารถในเมื่อมันต่อสู้เขาได้บาสหนึ่งหงายตัวเองคือใช้2ใบอีกแล้วทิ้งการ์ดบนหนึ่งเปิดการ์ด4ใบ top deck แล้วก็เอาลง drop zone แล้วก็ call การ์ดอย่าง drop zone หนึ่งใบหนึ่งมาไอตัวเนี้ยเป็นตัวที่เอาไว้เติม wave ครับแค่นั้นเองไม่มีอะไรมากถ้ามีหรือไม่มีจริงๆใน Zero อ่ะมีก็ดีมีต้องมีแต่ไม่มีก็ถือว่าไม่ได้อะไรมากขนาดนั้นนะเท่าที่ลองแต่มีก็ดีถือว่ามีก็ดีแล้วกัน แล้วอีกตัวหนึ่งอันเนี้ยบังคับมีเลยคือ Nightrose ร่างใหม่นะครับ Nightrose ร่าง GR ใช้คู่หนึ่งนะซึ่งตัวนี้มันจะชุบตามจำนวน G zone ที่หงายอยู่บวก1ถ้าเราใน G zone เรามีอยู่3ใบเงี้ยอ่ะแล้วก็จะบวก1เข้าไปมันก็จะกลายเป็นชุบ4ใบพร้อมกันเป็นตัวที่กู้บอร์ดได้ค่อนข้างดีครับเวลาโดนคางเงโร่โดนไรเผาไปอย่างเงี้ยบอร์ดเราโล่งๆค่อนข้างดีเลยแล้วก็ถ้าชุบ3ใบขึ้นหรือมากกว่าขึ้นไปจะบวก1คีด้วยแล้วก็มีแห่งหนึ่งเมื่อเริ่มต้นการต่อสู้นะครับถ้ามีการ์ดติดชื่อ Nightrose ใน drop zone เป็นนี้มันจะบวก 5,000 ตามตัว Nightrose คือ deck เราต้องใส่ Nightrose 8อยู่แล้วแหละมันก็จะบวกได้ค่อนข้างเยอะพอสมควรมีคีด้วยเอาง่ายๆแล้วก็สุดท้ายใบนี้ก็ใส่ติดไว้เช่นกันครับอันนี้ใส่ใบเดียวก็ได้ Gen Break 2ครับเอา once per turn เขา2แล้วก็ทิ้งการ์ดจากมือเรา call การ์ดจากใน drop zone ที่ เกรดเท่ากับ อะไรนะเกรดเท่ากับ rear guard เราที่มีความสามารถ hollow แล้วก็ retire rear guard ฝั่งตรงข้าม1ใบก็คือ call แล้วก็ retire เริ่มจากแถวหลังนะครับแล้วก็ถ้า retire ไม่ได้จั่ว1อันนี้ก็ติดไว้ใบหนึ่งก็ได้เนาะแต่ถ้าอย่างที่บอกครับคือ2ตัวนี้มันเป็น free slot ถูกไหมถ้ารู้สึกว่าเฮ้ยตรงเนี้ย เราไม่ได้ใช้เอาออกได้นะครับแล้วก็จะใส่เป็นในส่วนของตัว Nightrose ตัวแรกก็ได้จริงๆ Nightrose ตัวแรกก็ค่อนข้างเก่งแต่ว่าต้องบอกว่า Nightrose ตัวแรกกิน dam นิดนึงแต่ว่าถือว่าเก่งพอสมควรเหมือนกันนะครับโอเค ทีนี้ วิธีการเล่นอ่ะ มันจะค่อนข้างเหมือนเดิมคือไล่ขึ้น1 2 3ยืนเกรด3เป็น Nightrose ร่างแรกอย่ายืนร่าง2พยายามให้ยืนร่างแรกเพราะร่างแรกเล่นง่ายกว่า พอยืนเป็นร่างแรกได้ปุ๊บ ก็เล่นให้ดูว่าเราต้องการจะโม่แบบไหน ตัวเริ่มอย่าไปอยู่หลัง van ตัวเริ่มลงหลัง rear ไปเลยก็ได้นะครับ ให้เรามองว่าจะเล่นแบบไหนคือต้นเกมอ่ะมันเล่นได้ ถ้าสมมุติหลุมเราดีอ่ะเราเล่นอันนี้เลยก็ได้เราเล่นไอเนโกซองเจอร์เลยก็ได้นะครับหรือว่าถ้าหลุมมันไม่ดีจริงอ่ะผีอ้วนหรือว่าไอตัวจัมเบิลเนี่ยมันก็เป็นตัวเลือกนะใครจะแบบใช้ตัวไหนก็ดูตามสถานการณ์เอาแต่หลังๆมาแอตโตจะใช้จัมเบิลเป็นตัวเล่นบ่อยกว่าผีอ้วนถึงผีอ้วนจะชุบลงหลัง van ได้ก็จริงเถอะแต่บางทีเราก็ไม่ได้แบบเอามาชุบอ่ะก็ต้องบอกอย่างนี้แล้วกันนะครับแล้วก็ทีเนี้ยมันก็จะตีก็ต้องดูของในหลุมอีกอะไรอีกนะครับโม่สู้กันไปสู้กันมาแล้วก็หลักๆเนี่ย ช่วงเนี้ยคือเมื่อก่อนมันจะมีปัญหาว่าเราต้องสุดท้ายเราต้องลงจากมือมากันแล้วก็ห้าม hollow ถูกป่ะแต่หลังๆตอนนี้พอมันมี skill ประมาณนี้ปุ๊บแอตโตก็จะใช้เทคตัวนี้ไอเกรดหนึ่งตัวเนี้ยนะครับไอ Feather Shade เนี่ยลงมาปุ๊บแล้วก็สั่งให้มันตายจะลงจากมือหรือลงจากการชุบก็ได้นะแล้วก็สไตล์อย่างนั้นและส่วน stride 2ปุ๊บก็จะดูว่าถ้าสนามมันโล่งแต่หลุมเรามีของเยอะอาจจะ stride เป็น Nightrose ตัวนี้เลยนะครับ Nightrose ล่างนี้เลยซึ่งมันจะได้สนามเต็มแล้วก็โต้กลับไปได้แต่ถ้าสนามเรามันเต็มอยู่แล้วแถวหลังในคำว่าสนามเต็มใน Zero คือมีแถวหลังแล้วกันแถวหน้ามันโดนตัว intercept ช่างมันถ้าสนามเราเต็มอยู่แล้วเนี่ยอาจจะ stride เป็น Nightrose ตัวเก่าซึ่งตัว Nightrose ตัวเก่าเองมันมีข้อเสียคือเรื่องของ counter blast อย่างเดียวนั่นแหละมันต้องใช้ counter blast ค่อนข้างเยอะเพราะว่าเวลา stride ลงมาจริงอ่ะ ตัวของฐานมันก็กินไป1 blast แล้วก็ถ้าเราไม่ได้มีตัวหงาย dam หรืออะไรอย่างเงี้ยหรือเราไม่ได้หงาย dam เตรียมไว้อย่างเงี้ยถ้าเราไม่ได้มี4 5 dam อ่ะตัวเนี้ยมันจะใช้ยากนะครับอย่างน้อยๆต้องมี3 dam แหละถ้าจะใช้ชุบด้วยฐาน1เอาตัวนี้ใช้อีก2ก็คือ3 dam นั่นเองนะครับอ่ะก็จะเป็น feel ประมาณนั้นก็สามารถใช้ได้ทั้งคู่นะครับที่เหลือจริงๆถ้ามีคู่นี้แอตโตจริงๆยังไม่มีแหละแต่ถ้ามีก็คือใช้ stride 2อะไรได้ตามสบายคือหลักๆอะครับพวกนี้มันจะเป็นตัวเลือกของ stride แรกจัมเบิลผีอ้วนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วมาช่วง stride 2เนี่ยก็จะเป็นไอเนโกซองเกอร์แล้วก็พวกไอ ไนโรสล่าง stride อะไรต่างๆหรือว่าตัว GR อีกตัวหนึ่งที่ตัวนี้แทนซึ่งนั่นแหละมันเป็นตัวที่เลือกให้เราในการเล่น Granblue มันปรับตามความชอบของผู้เล่น clan นั้นๆซึ่งเอาจริงๆครับบางทีมันก็จับมือเล่นไม่ได้มันอยู่ที่สภาพหลุม ที่เราไม่สามารถกำหนดกฎเกณฑ์มันได้ว่าหลุมมันจะเป็นยังไงในแต่ละเกมมันอยู่ที่ความชอบมันอยู่ที่อะไรหลายๆอย่าง Granblue เลยเป็น clan ที่พลิกแพลงได้ค่อนข้างบ่อยและโตจริงๆชอบ Granblue มากๆในระดับหนึ่งเลยด้วยซ้ำนะครับอ่ะทีนี้ขอพูดนิดนึงคือ ตัว Granblue เนี่ยใน Zero กับในการ์ดจริงอะ ที่บอกว่าที่เราถึงไม่พูดไม่ได้เต็มปากว่ามันเล่นยังไงบาง clan อะอยากให้เข้าใจว่ามันเล่นเหมือนการ์ดจริงเลยนะแต่ใน Zero อะบาง clan อะมันเล่นเหมือนการ์ดจริงไม่ได้นะครับในการ์ดจริงอะ Granblue ชุดเนี้ย มัน stride ง่ายๆเลย มัน stride เป็นเนกไอตัวเนโกซองเกอร์อะ stride แรก ถมหลุมเยอะๆ stride แรกแล้วก็ตี wave ช่วงแรกอัดเขาตาย มันเป็นอย่างเงี้ยถ้าจำไม่ผิดนะคือต้องไปดูต้องไปย้อนดูคลิปเก่าๆแหละวิธีการเล่นน่ะจำได้ว่ามันทำ wave ได้ถี่มากแต่ด้วย mechanic อะครับของ Vanguard Zero ต้องตีเกรด2ก่อน เวลาโดน dam แล้วบวก 5,000 อะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันเป็นเรื่องของ mechanic แม้แต่กระทั่งตัวเริ่มที่โดนบังคับให้ Forerunner อ่ะ จริงๆอ่ะ Granblue ก่อนชุดนี้มันจะเป็นชุดของกัส กัสมันจะ soul blast ออกเยอะๆแล้วก็จะชุบขี้ฐานมาเยอะแล้วก็เอาขี้ฐานยัดเข้าไปรูปแบบของการจัด deck อ่ะมันก็ใส่ขี้ฐานเยอะขนาดนั้นไม่ได้อยู่แล้วเมื่อก่อน trigger มันจะโดนย้ายออกไปเป็นส่วนหนึ่งเลยแล้วก็อะไรอย่างเงี้ยถูกไหมแต่ว่าทีเนี้ยมันทำอย่างนั้นไม่ได้แล้วก็ตัวเริ่มเราไม่มัน skill Forerunner มันต้องบังคับใช้มันไม่สามารถที่จะเลือกเอาตัวเริ่มอยู่ใน soul ให้มันเป็น soul อย่างนั้นอ่ะมันทำไม่ได้ซึ่งนั่นแหละครับมันเลยมีทำอะไรหลายอย่างที่ทำให้วิธีการเล่นระหว่าง Zero กับการ์ดจริงอ่ะแม่งไม่เหมือนกันเลยคือมันโอเคพอเข้าใจว่ามันอย่างเงี้ยไปอย่างนี้อย่างนี้ไปอย่างนี้อย่างนี้ไปอย่างนี้เหมือนกันได้แต่พอเอาเข้าจริงๆอ่ะวิธีการเล่นอ่ะมันต่างกันค่อนข้างเยอะเพราะว่าด้วยรูปแบบของ mechanic นะครับยังไงในแบบใครที่ชอบ Granblue อย่างเงี้ย มันเป็นข้อดีนะเพราะคนที่ชอบ Granblue และเล่น Granblue บ่อยจริงอ่ะมันคือ deck ของการปรับตัวอยู่แล้วพอเล่นการ์ดจริงเจออีกแบบใน Zero เจออีกแบบมันอาจจะเป็นความรู้สึกที่แบบการ์ดแค่หน้าเหมือนกันอ่ะแต่วิธีการเล่นที่มันเปลี่ยนไปอ่ะมันก็แบบมีความรู้สึกที่กับตัว deck มันอีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะครับโอเคประมาณนี้ครับกับ Nightrose นะครับผมนะก็ยังไงก็ฝากด้วยครับเดี๋ยวมีคลิปต่อๆไปให้ดูแน่นอนนะครับอย่างเช่นเคยครับชอบกดไลค์ตามกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่างๆทางช่องเราอยากสนับสนุนพวกเราผมเพียงเดือน35 บาทสามารถสมัครเป็น TRAP Member ได้ครับในใต้คลิปเราเนี่ยมันมี Super Thanks นะครับผมนะใครชอบคลิปเราหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับอยากให้กำลังใจพวกเราอะไรเงี้ยสามารถใช้ Super Thanks ได้นะครับผมวันนี้ไปละเจอใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ